สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับงานซ่อมเจ้าตู้เชื่อมนะครับ iweld tig หนึ่งหกศูนย์ นะครับอ่าตัวนี้ปุ่มปรับ สอง ตัวเป็น สอง ระบบนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ กับเชื่อม TIG นะครับนี่นะ อ่าน่าจะดัดแปลงมาหรือเปล่าตัวเดิมน่าจะเป็นระบบเดียวนะครับอ่าโอเคก็ไม่เป็นไรนะ ทำได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าลูกค้าส่งมาในอาการที่เปิดติดนะครับ เปิดสวิตช์ครั้งแรกเนี่ยนะครับเปิดสวิตช์ครั้งแรกเครื่องติดนะครับมีพัดลมทำงานนะครับมีไฟ power ขึ้นจากนั้นพอลองแตะลวดเชื่อมนะครับพอแตะลวดเชื่อมปุ๊บไฟดับทั้งระบบเลยนะครับไม่ใช่ช็อตนะแต่ไฟในตัวเครื่องเนี่ยก็คือดับหายไปเลยนะครับพัดลมก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติดนะครับอ่าก็คือเปิดติดเชื่อมไม่ได้นะครับอ่าอาการนี้เจอกันบ่อยนะครับเปิดติดเชื่อมไม่ได้นะครับทีนี้เรามาดู สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการนี้กันนะครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจหลักการทำงานของมันก่อนนะครับ ไฟ เอ ซี ที่เข้าเครื่องเนี่ยนะครับจะเข้าจุดนี้นะครับนี่นี่ไฟ เอ ซี เข้ามาปุ๊บนะครับมันจะผ่าน degaussing ไปก่อนนะครับ degaussing ตัวนี้เป็นชุด soft start นะครับผ่าน degaussing แล้วก็นะครับเข้า bridge diode นะครับเอเดี๋ยว ต้องดูก่อนอ่าใช่นะครับผ่าน degaussing นะครับเข้า bridge diode จากนั้นนะครับ bridge diode ก็ rectify นะครับนะด้วย capa ทีนี้ไอจุดตรงเนี้ยมันจะมีไฟ ดี ซี แรงดันสูงซึ่งยังเป็นไฟ soft start อยู่นะครับเพราะว่าไฟมันผ่านมาแค่ degaussing ออกจากตรงนี้อาจจะมีไฟราวๆสองร้อยนิดๆสองร้อยโวลต์ ดี ซี นิดๆนะครับจุดเนี้ยนะครับก็จะวิ่งขึ้นบอร์ดบนนะครับ วิ่งขึ้นบอร์ดบนก็คือบอร์ดตรงเนี้ยนะครับนี่บอร์ดบนก็คือแผงนี้นะครับวิ่งเข้าจุดนี้นะ อ่านี่วิ่งเข้าจุดนี้นะครับจากเข้าจุดนี้ปุ๊บนะครับไฟก็จะเข้าชุด switching นะครับนี่ชุดภาคจ่ายไฟ switching ตรงเนี้ย ไอชุดตรงเนี้ยนะครับก็จะทำหน้าที่ผลิตแรงดันไฟประมาณยี่สิบสี่โวลต์โดยประมาณนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโวลต์ก็แล้วแต่นะครับผลิตไฟได้ยี่สิบสี่โวลต์ปุ๊บนะครับมันก็จะวิ่งลงบอร์ดล่างนะครับอ่าดูดีๆนะ มันวิ่งขึ้นบอร์ดบนนะครับผ่าน terminal ตรงนี้วิ่งขึ้นปุ๊บนะครับชุด Switching Power Supply นะครับผลิตไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ปุ๊บแล้วก็วิ่งลงมาบอร์ดล่างอีกเหมือนเดิมวิ่งผ่านแจ็คตรงนี้นะครับ terminal ตรงนี้พอวิ่ง ยี่สิบสี่ โวลต์วิ่งเข้ามาปุ๊บนะครับสั่งให้รีเลย์ทำงานนะครับไอรีเลย์ตรงเนี้ยนะครับก็จะทำหน้าที่ bypass degaussing ตรงนี้นะครับมันต่อขนานกันไว้อยู่นะครับขารีเลย์เนี่ยนะครับขาฝั่งฝั่ง contact relay เนี่ยกับ degaussing มันต่อร่วมกันอยู่นะครับ ตอนแรกที่ยังไม่มีไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์จุดนี้มานะครับรีเลย์จะยังไม่อาจจะยังไม่ทำงานนะครับไฟจะผ่าน degaussing ไปก่อนมันเป็นชุด soft start เพื่อไม่ให้มันกระชากจนเกินไปนั่นเองเนื่องจาก capa มันหลายลูกความจุสูง ถ้าไม่มีชุด soft start เลยนะครับเวลาเราเปิดสวิตช์ข้างเครื่องหรือว่าเสียบปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยมันจะกระชากสูงไฟจะตกไฟจะกระเพื่อมไฟจะกระชากทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ทั้งในตัวเครื่องเองหรือว่าตัวอื่นภายข้างนอกนะครับ เขาก็เลยทำชุด soft start มาอ่ะทีนี้กลับมานะครับไฟผ่าน degaussing ขึ้นบอร์ดบนลงมาบอร์ดล่างสั่งรีเลย์ทำงานบายพาสปึ้งนะครับไอจุดนี้มันจะทำงานสมบูรณ์นะครับเมื่อรีเลย์บายพาสปุ๊บ degaussing ก็ไม่มีประโยชน์แล้วไฟก็ไม่ได้ผ่าน degaussing แล้วมันก็จะผ่านรีเลย์แทนนะครับไฟก็มาสมบูรณ์โดยปกติแล้วถ้าทำงานปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่อาการตัวเนี้ยนะครับที่ทำให้ตอนแรกมีไฟพอเชื่อมแล้วไฟหายก็เนื่องจากว่า ไฟที่ผ่าน degaussing มีนะครับทำให้เครื่องเปิดติดในตอนแรกนะครับแต่อ่าแล้วก็ชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ผลิตไฟได้นะครับทุกอย่างเลยติดหมดนะครับมีไฟ power ติดพัดลมติดนะครับเพราะว่าไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์สามารถผลิตทำงานได้แต่นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ส่งลงมาบอร์ดล่างก็จริงแต่ว่ารีเลย์มันไม่ทำงานนะครับเมื่อรีเลย์ไม่ทำงานมันก็ไม่สามารถ bypass degaussing ได้ไฟทั้งหมดที่ใช้อยู่ณตอนนั้นมันก็เป็นไฟที่มีกระแสอ่อนๆที่ผ่านแค่ degaussing แล้วก็เข้า capa เพราะฉะนั้นเวลาเราแตะลวดเชื่อมปุ๊บนะครับซึ่งไฟตรงนี้มันกระแสอ่อนๆแตะลวดเชื่อมปุ๊บไฟตรงนี้หายเลยนะครับไฟที่ประจุไว้ capa หายทันทีเพราะว่าไอ degaussing ตรงนี้มันทำหน้าที่ drop กระแสไว้นั่นเองนะครับพูดง่ายๆว่ากระแสไฟมันไม่พอนะครับทำให้ไฟหายเวลาเราเชื่อมนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมตอนแรกเปิดติดแล้วเชื่อมไม่ได้นะครับเพราะว่ารีเลย์มันไม่ต่อนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครเจอปัญหาลักษณะนี้อยู่นะครับให้ตรวจสอบหนึ่งระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ชุดทำงานชุดจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ทำงานไหมนะครับถ้าทำงานจ่ายลงมาบอร์ดล่างไหมถ้าจ่ายลงมาบอร์ดล่างแล้วรีเลย์มันก็ควรที่จะทำงานนะครับถ้ารีเลย์ไม่ทำงานจุดใดบ้างที่จะเสียถ้ามีไฟ ยี่สิบสี่ มา อย่างกรณีนี้บอร์ดนี้นะครับมีไฟ ยี่สิบสี่ มาแต่รีเลย์ไม่ทำงานชุดที่เสียก็คือนี่ชุดขับรีเลย์ก็จะมี MOSFET ตัวหนึ่งนะครับมี Zener แล้วก็มี R ตัวหนึ่งตรงนี้มันอายุอานามมันนานหลายปีนะครับทำให้ R ตรงนี้ขาด MOSFET ทำงานไม่ได้ MOSFET ก็ขับรีเลย์ไม่ได้มันก็เลยไม่ต่อวงจรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับบอร์ดนี้ที่ลูกค้าส่งมาก็น่าจะเสียแค่บอร์ดล่างนะครับรีเลย์ไม่ต่อวงจรแค่นั้นเองนะครับชุด soft start มันไม่ต่อวงจรเนื่องจากชุดขับรีเลย์มีปัญหานะครับอ่าก็มีแค่นี้เองนะครับตอนนี้ก็ทำการซ่อมเป็นที่เรียบร้อยรีเลย์กลับมาต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เปลี่ยน MOSFET แล้วก็อุปกรณ์ควบส่วนควบ MOSFET ไปก็แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครเจออาการนี้อยู่นะครับก็จะส่งซ่อมก็ได้หรือถ้าคิดว่าซ่อมเองได้ก็ลองพิจารณาจุดนี้ดูนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เป็นแนวทางประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ